สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามาทำปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวย่านะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะและนี่สาวย่าก็ต้มน้ำปลาร้าไว้แล้วจ้ะนะจ๊ะนี่คือเขาเดือดแล้วนะเดี๋ยวทีนี้สาวย่าก็จะใส่ปลาดุกลงไปเลยเนาะใส่ลงไปเลย เพราะว่าปรุงน้ำไว้แล้วอะไรแล้วค่ะ ไม่ต้องเราจะได้ไม่ต้องไปคนเขาการทำกับข้าวของเราเองนี่ก็ดีอย่างหนึ่งว่าเราได้ล้างเหงือกล้างอะไรของเขาล้างแบบดีนะซุมเจ้าเนาะเนี่ยใส่ลงไปแล้วนะคะในนี้ก็เดี๋ยวให้สักพักหนึ่งให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งว่าสาวย่าจะใส่อะไรขั้นตอนต่อไปนะคะ เพราะว่าบอกแล้วว่าไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ค่ะว่าใครอยากทำสูตรไหนก็แล้วแต่นะจ๊ะระหว่างรอหม้อปลาดุกมันเดือดเนาะมาหั่นมะม่วงนี่แหละสาวย่าสีหั่นมะม่วงไว้ยำกินส้มอะไรอย่างนี้เนาะโอเคนะคะสาวย่าขอหั่นก่อนเดี๋ยวค่อยดูว่ามันหม้อปลาดุกเดือดหรือยังนะจ๊ะดูจ้ะเดือดผุดๆแล้วนะจ๊ะการต้มมันมีดีอย่างหนึ่งต้มปลาแดกนี่เนาะถ้าเฮาบ่อยากกินแนวนี้เราก็เอาไปเอฟป่นก็ได้ค่ะนะคะบ่มีสูตรตายตัวแล้วแต่เด้อไผสิเฮ็ดจังใดแต่ว่าจริงๆต้นว่าก็คือปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะจ๊ะสาวย่าก็สิใส่มะเขือลงไปนำเผื่อคิดอยากสิแบบกินปลาดุกต้มน้ำปลาร้าแล้วเผื่อสิอยากป่นน้ำเนาะแม่นบอกบ่คะนี่ค่ะสาวย่าก็ใส่ลงไปโอเคเดี๋ยวสาวย่าก็จะปิดนะคะปิดฝาหม้อไว้ก่อนเดี๋ยวให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งแล้วรอดูต่อไปว่าสาวย่าจะใส่อะไรอีกระหว่างรอสาวย่าก็จะไปหั่นมะม่วงกันเด้อเดือดแล้วสาวย่าก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะเนาะเผื่อในกรณี <laughs> ป่นเลยก็ได้ได้นี่เนาะถ้าไม่อยากกินปลาอะไรนะปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเราก็สามารถป่นได้ด้วยค่ะโอ้ยต้มครั้งเดียวได้ตั้ง2เมนูใช่ไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวดูต่อไปค่ะอันนี้พริกอะไรนะคะเรียกพริกหนุ่มเหรอหรือพริกหยวกไม่รู้ใส่ลงไปชอบอะไรก็ใส่ลงไป ได้แล้วจ้ะ ดู เน้นไอ้นี่ลงหน่อย ไม่คนนะจ๊ะ ไม่คนจ้ะ เวลาจะกินก็ปลาดุกต้มน้ำปลาก็คือ เขาจะใส่ไอ้นี่ฮะ ใส่พริกผงค่ะ แต่ก็เหมือนอย่างที่สาวย่าพูดนะว่า มันสามารถทำเป็น เอาไปป่นได้อะนะจ๊ะ เอาไปป่นเนาะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ แล้วก็ผักสดนะคะ เดี๋ยวเดือดอีกทีนึงเราค่อยให้ดูนะจ๊ะ เดือดผุบๆๆๆเลยเนาะ นี่นะคะ สาวย่าจะต้มอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาวย่าก็จะได้ปิดไฟค่ะนะคะ ด้านนะคะ แล้วก็มาด้านนี้ก็นี่ค่ะ สาวย่าหั่นมะม่วงไว้ มะม่วงนี่ก็เราจะกินยำก็ได้นะคะ หั่นหอม หั่นพริก ทำเหมือนพริกน้ำปลานะคะ ใช่ไหมคะ ทำเหมือนพริกน้ำปลานะ แต่เอามะม่วงแทนมะนาวก็ได้นะคะ แล้วก็สาวย่าจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้ามาเจอกันว่าสาวย่าจะพากินหรือพาทำอะไรนะคะ สาวย่าฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์สาวย่าด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สาวย่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพระเนาะ ก็โอเคค่ะ ก็ตามนั้น แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ